มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย มอบทุนการศึกษา นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตต่อเนื่อง ปีที่ 15 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยกองพัฒนานักศึกษา จัดพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย ครั้งที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมด้วย อาจารย์ดร.มานพ ชาชิโย รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ตลอดจนผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษาให้การต้อนรับ นายประมนต์ สุธีวงศ์ ประธานมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย และคณะกรรมการ ที่ห้องประชุม MS Convention Hall คณะวิทยาการจัดการ นายประมนต์ สุธีวงศ์ ประธานมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยกล่าวว่า มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการศึกษามาโดยตลอด จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาในทุกระดับชั้นมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี โดยมีภารกิจหลักคือ การมอบโอกาสทางการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน นิสิต และนักศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาเยาวชนอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านความรู้ ศีลธรรม และจิตใจ นอกเหนือจากการพัฒนาเยาวชนแล้ว มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย ยังมุ่งหวังให้เด็กเยาวชนผู้รับโอกาสในวันนี้ จะส่งต่อความรู้และโอกาสให้ผู้อื่นต่อไปในอนาคต ซึ่งถือเป็นการแบ่งปันที่ไม่สิ้นสุด สู่การสร้างสรรค์สังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
มีประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็กับครอบครัวเราต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตคณาจารย์ และคุณวิบูลย์ชัย ณ ระนองนะครับที่เป็นแรงสำคัญ ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการจนสำเร็จลุล่วง
Of this opportunity and we will be a giver like you. Candles cannot shine without light. We cannot be here without you. Thank you for always supporting us. Thank you.
公司每一年帮助我们，我们会拿这个学金用在我们学习当中。这个学金呢，也可以减我们父母的负担。最后，我愿上帝来祝福你们有身体健康，也祝福你们的工作兴旺。谢谢。